กราบสวัสดีเพื่อนๆสายสล็อตกันทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ผมมากับเกม Sweetbonanza นั่นเองนะครับผมเป็นของค่าย Pragmatic Game นะครับผมนะเป็นเกมที่ไม่ต้องแนะนำอะไรกันเยอะหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับผมสำหรับเกมนี้เป็นเกมสุดฮิตสุดอ่า popular นะครับผมสำหรับสายสล็อตหลายๆคนน่าจะเคยเล่นกันแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวนี้เราจะไม่มาปั่นธรรมดาครับเราจะมาซื้อฟรีสปินกันดูนะครับผมวันนี้เอาทุนมาค่อนข้างที่จะเยอะนะซื้อไปเลยที่ สี่พัน บาทนะครับผมเออเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะแตกหรือเปล่านะเออเอาจนแตกอะวันเนี้ยนะ ไม่แตกไม่หมดตูดไม่เลิกนะครับผมสำหรับเกม Sweetbonanza อุ้ยมาแล้วครับหนึ่งสวยจืดสวย จืดแหมยังไม่มีคูณนะครับผมตอนนี้ซื้อไป สี่พัน นะ ได้มาสองร้อยกว่าบาทนะครับผมเออสำหรับเกมนี้ขึ้นชื่อเลยครับผมอุ้ยบวกไม่ห้าฟรีสปินนะ เออ ขึ้นชื่อว่าซื้อฟรีสปินคุ้มค่านะครับผมเดี๋ยวเราจะมาซื้อกันให้ดูนะสำหรับเกมนี้ซื้อไปที่ สี่พัน บาทนะครับผมวันนี้ผมเล่นกันที่เว็บ แอล เอส เอ็ม เก้าเก้า เอ็น นะครับผมนะเป็นเว็บใหม่มาแรงที่เขาบอกว่าแจกเก่งเหลือเกินนะครับผมนะเออแจกโบนัสกันเก่งเหลือเกินอุ้ยดอกนี้ยังไงซิอือหือแจมจัดเออสวยจัดเอ้ยชึบชึบอืม แตกใหญ่จัดๆเลยครับผม ห้าพัน กว่าบาทนะครับผมนะเอ้ยสุดยอดจริงๆครับสำหรับโบนัสรอบนี้นะครับผมเออนะก็ถ้าอยากจะแตกกันดีๆอย่างนี้นะครับผมมาเล่นเว็บเดียวกันครับที่เว็บ แอล เอส เอ็ม เก้าเก้า เอ็น นะครับผม แอล เอส เอ็ม เก้าเก้า เอ็น นะครับผมเออเว็บโปรโมชั่นดีบริการแจ่มนะครับผมแถมแจกเก่งอย่างนี้นะเออโบนัส ก้อนเบลเลอร์เลยนะครับผมเอออยากมาเล่นด้วยกัน add ไลน์มาได้เลยนะครับที่ แอทเก้าเก้า เอ็น เกม นะครับผม แอทเก้าเก้า เอ็น เกม นะครับเออ นะมาเล่นด้วยกันอุ้ยตอนนี้เราได้ กำไรมานิดหน่อยนะครับผมเราลงทุนไป สี่พัน ตอนนี้มัน ห้าพันหกร้อย นะครับผมเออ นะ free spin ยังเหลืออีกห้าครั้งนะครับผมเออ ยังไงวันนี้ก็กำไรแล้วแต่กำไรแค่นี้เราไม่พอใจอุ้ยคูณร้อยอุ้ย เอ้ย อือหือ อืมเดี๋ยว เฮ้ย อีกทีนึง เอ้ยอือหือ คูณหนึ่งร้อยครับผม โอ้โห เฮ้ย ครั้งแรกอะครับผม โอ้ตั้งแต่เล่นมานี่ครั้งแรกนะครับที่ได้คูณร้อยอะ โอ้ยสุดจัดจริงๆว่ะนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังช็อกอยู่นะครับผมตอนนี้หมื่นแปดนะครับผมได้หมื่นแปดเลยนะ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับผมฝากไว้ด้วยสำหรับเว็บนี้เขาแจกเก่งดีจริงๆครับผมสำหรับ แอท เก้าเก้า เอ็น Game นะครับผม แอล เอส เอ็ม เก้าเก้า เอ็น นะ เออ นะ โอ้ย สุดยอดจริงๆ ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆว่ะ เออ โอ้ย กำไรตอนนี้บวกมาอีกห้า โอ้โห แจกอะไรขนาดนั้นครับพี่ โอ้โห อึ้ง บอกคำเดียวว่าอึ้ง นะครับ ครั้งแรกเลยที่ได้คูณร้อยนะ โอ้เสียดายนะจะซื้อมาเยอะกว่านี้นะครับผม <laughs> ความโลภเข้าครอบงำแล้วตอนนี้ อ่ะ น่าจะจบกันที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะครับ โอ้ย คุ้มค่าที่หมายลงทุนไป สี่พัน กำไร สองหมื่น นะครับผม โอ้ย ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับเว็บ แอล เอส เอ็ม เก้าเก้า เอ็น นะครับ